กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพบกับสปาน้องสาระอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับน้องหยังน้องแม็กน้องมิกของน้องบิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยนั่งอยู่ห้องมันพี่น้องเอ้ยยังบ่ออกไปข้างนอก ค่อนข้างอากาศมันฝนครึ้มฝนเนาะ เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง เอ้ยพี่น้องนอน เพิ่นนิ่มที่เพิ่นนอนเนาะเปิดแอร์เลยพี่น้องเย็นสวยสวย เปิดแล้วก็เย็นแล้วก็เฮาก็ปิดไว้เนาะ ปันนั่งอยู่พื้น เอาอันนี้พี่น้องเอ้ย ที่ปลาชื่อบ่ว่าเลยร้อยแปดสิบบาท มาประคบท้องเนาะ โอ้โหทันอยู่บ่ นางสดน้ำร้อนคือเก่าพี่น้องออกกำแล้วกันเนาะ อ้าว เสียงอัน เตาดูดดังเลย อีกกระท้องอีกอ่ะ แต่ว่าถ้าเอาอันนี้ประคบท้องนี่มีแห้งเด้พี่น้องเอ้ย เนาะแบบว่าอันนั้นนะ เย็นจ้วยจ้วย โดย ก็บ่มีหยังได้พี่น้องเอ้ย สิมาถามมันนี่เนาะสปานซื้ออันนี้มาพี่น้อง ผงวิเศษมาทาสะดือลูกพี่น้อง เพราะว่าคนเฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่าให้เอาขี้แมงใหญ่กับขี้ถ่านไฟ ใส่สะดือยังบ่ล้นพี่น้องเอ้ยสิบมื้อแล้วบ่จักเนาะยังบ่ล้นแต่สปานก็เฮ็ดตามมาที่นี่แต่ว่าแต่ก่อนนี่ยังบ่มีกลิ่นแต่ก็บ่มีหนองเนาะ บัดทีนี้แหละสปานดา อัน โทรมาถามแม่ทั้งบ้านเพิ่นก็แนะนำคือสปานว่าไปเอาอันว่าขี้หั้งขี้แมงใหญ่กับอันว่าขี้ถ่านไฟพี่น้องเอ้ยสปานก็เฮ็ดตาม พอเฮ็ดตามผลปรากฏออกมาว่าสองมื้อเห็นผลพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเซาได้เป็นหนองเนาะ มีหนองออกมาพี่น้องเอ้ยสปานก็ตกใจ เลยไปซื้ออันนี้มาใส่พี่น้องผงวิเศษ สองมื้อแหะเริ่มแห้งแล้วเนาะก็อีต้นลูกพี่น้องเอ้ยเวลาสปานทำความสะอาดทำแผลทำหยังหั้นนะ เพิ่นก็สิฮ้องแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะแสบแต่ว่าเป็นคนอึงบ่ไห้เนาะพี่น้องเนาะ แบบเป็นคน อึงแบบอึงแห้งอะดีนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งสปานสิให้เบิ่ง ใช่ลูกเบิ่ง อ่าตัวนอนดินนมๆ อู้สมาน เห็นหน้าข้างเดียวนะ มีแต่คนพี่น้องเอ้ยหน้าให้ก็ดิ้ง เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งหน้านี่ เออ เบิ่งเบิ่งมีหยังนำปากนี่เบิ่ง เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งลูกบ่ โอ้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  ดิดน้ำได้เด้นี่ โอ้ยเฮ็ดขี้ได้เด้โอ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 ้มีหยังเนี่ยมีหยังเนี่ยโอ้ โอ้ขี้ได้เด้ ป้าพี่น้องมึงในท่านอน ทำให้ขี้ได้ขี้โอแท้ หูเดตับเสบอยู่ บ่ดอก <laughs> โดย อืม ตั้งกล้องไว้ อันสปานได้โทรหาอัน คนที่ได้ลูกก่อนสปานที่ว่าสปาป้าเนาะ ลูกเราก็เป็นคือกันเพิ่นเนาะพี่น้อง สปานเฮ็ดกล้องจับอีเสียงกระกระดอเนาะอยากนอนโลด ลูกเพิ่นก็เป็นคือกันว่ะ ก็เลยอันว่า โทรไปถามเพิ่น เพิ่นก็บอกแนะนำไปเอาซื้อยาผงวิเศษมาอย่าไปเอาได้เพิ่นว่าอันว่าขี้มันใหญ่กับขี้ถ่านไฟใส่ลูกให้สิแสบเพิ่นว่าสปานก็ว่าอยู่พี่น้องโดย เริ่มเริ่มเริ่มจอยลงหน่อยหนึ่งเนี่ยพี่น้อง อ้ายความฝันจะปานอยากจอย บ่ได้ได้อย่างใดได้จะจอย อยากใส่เสื้อผ้าตัวเก่าๆเสื้อผ้าตัวเก่าใส่ให้ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพยายามเนาะเพราะว่าบ่อยากซื้อใหม่ไม่มีสตางค์เลยเนาะไม่มีเงินค่ะ น้องวิวก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเว้าไทยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะถามสปานสปานจนงงก็ได้ถามแม่เพิ่นแม่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเบิ่งโทรทัศน์หลาย อ้ายเพิ่นส่งมาบอก ยิ้มก็เป็นว่ะ มาโตเลื่อนบ่ไปจักเทื่อนะ อ้าวเลื่อนบ่ไปดิ ไปลูกอือ กินแล้วบ่ นี่ก็ยันแต่หน้าท้องบ่ยุบเนาะ ฮ้อนหลายก็เจ็บพี่น้อง เลยเอาแบบพอดีพอดี ตอนแรกนั้น สปานกะว่าสิเอาน้องมันดูดเต้าพี่น้องเอ้ยกินนมตัวเอง ปัดที่นี่แหละสปานกินเหล้ากับนางไม้นะพี่น้องตอนที่สปานถ่ายคลิปเนาะ แล้วเอาลูกกินนมลูกคล้ายๆว่าเหล้ามันฮ้อนนะลำไส้เด็กน้อยมันรับบ่ได้คือสปานเนาะกินนมเฮานะพี่น้องแต่ท้องเสียกินปุ๊บท้องเสียปั๊บกินปุ๊บท้องเสียปั๊บสปานได้หยุดหยุดให้ลูกดูดเต้าประมาณสองมื้อหรือสามมื้อนี่แหละ ว่าออกจากหางไม้แล้วสิให้ลูกดูดต่อว่ะ แต่พอกลับมาที่นี่ลูกบ่ดูดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ดูดเลยสปานก็เลยได้เอานมอันนี้ให้กินเลยเนาะ ยังอ้าวว่ะ สร้างเป็นแท้ว่ะ ดูดกับแบบเพิ่นเฮ็ดดินแบบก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 บใส่ลูกใส่ใส่ ใส่โอ้โอ้ใส่ใส่อู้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  อู้สักกะเงาสักกะเงานี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใส่ลูกใส่ใส่ใส่ แน่ แตงน้อยไม่ให้แล้ว บัดเท่านี้พี่น้องก็เสียงไห้ มาลูกมา อ๋อที่นอนมันนิ่มนะพี่น้องมันมันเลยดึบโอ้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 ยลูกบ่บ่บ่ เจ็บบ่ลูกบ่สะดือเพิ่นได้นี่เนาะพี่น้องเนาะสงสัยถึกสะดือตัวเองอ่ะลูกอ่ะ อ่ะโอ้แม่แม่มาลูกอ่ะอ่ะ อืม กินแม่แม่มเลยลูกเลย โอ้ยเสียงอันดูดอากาศมันกำลังดอ กินดู ให้สิให้ อยากแม่มก็ให้บ่ซะเบิ่งเบิ่ง จะว่าเหี่ยวไปจักเนาะ โอ้ยถึกถึกสะดือตัวเองอย่างดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ทายาให้ไหมลูก เจ็บบ่ลูกบ่ บักหลาเจ็บบ่ลูกบ่ อืมเบิ่งหน้าพี่น้องเจ็บเนาะ ถึกเองนี่ก็ให้เอง ใช่ลูก สงสัยเจ็บแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ถืกจนว่าดังแอ้ กินลูก กิน เยี่ยมมือเนี้ยนะ ใช่ บอก เอฟ ซี ดูดู ผู้ใดมีคำแนะนำหยังก็บอกน้องแหน่เด้อสะลูก บอกข้าน้อยแหน่เด้อ ลูกเจ็บแฮงแล้วซะ มียาดีๆแนะนำเนาะพี่น้อง นอกจาก นอกจากว่านอกจากผงวิเศษแล้วสิมียาหยังอีกแหน่เนาะ ลูกเจ็บสะดือแฮงสะลูก บอก บอก เอฟ ซี ไว้ แบบเพื่อว่าไผได้ลูกมา ได้ลูกก่อนสาวปานนะพี่น้อง แบบมีประสบการณ์เนาะ ก็เม่นคอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องเอ้ย ตีงลูกก็เจ็บแล้วอะ ขาทั้งน้อยๆถึง กินดู โดย โดย ด่าเจ็บบ่ลูกบ่ โอ้ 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 ดูดตุ้ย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 เอ้ยลูกเด้อ กินมาลูก อืม กินลูก สิรับอีกเด้อพี่น้องมึงแน่ มันมืดเนาะอันนั้นน่ะ โอเคสรุปเดี๋ยว ทำไอ้ลูกหลานกินนมก่อนเด้อสะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แม่ข้าน้อยในเด้อสะดุ สำหรับคลิปนี้สปานก็สิขอจบคลิปไปแล้วพี่น้องเอานมให้ลูกกินกันเนาะสิรับเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้สปานและก็ลูกน้อยคือเก่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสำบายดี บ๊ายบายสรุป